เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา กรมหม่อนไหมได้จัดงานแถลงข่าว ส่งเสริมสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น สู่ตลาดยุคใหม่ด้านหม่อนไหม ณ ไอคอนสยาม โดยมีดอกเตอร์เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงาน โดยงานนี้จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าไหมและผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหม ให้ผู้สนใจและคนรุ่นใหม่ได้เห็นความสำคัญของผ้าไหมไทย อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร กลุ่มผู้ทอผ้าไหม ผู้ประกอบการผ้าไหม รวมถึงเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหมอีกด้วย